อันนี้เป็นชั้น 4แล้วก็มีห้องน้ำ มีห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำ แล้วก็บันได ข้างนอกก็เป็นดาดฟ้า ขึ้นดาดฟ้าได้ อันนี้ชั้น 4อันนี้คือทางที่จะขึ้นดาดฟ้าชั้น 5 ชั้น 3อันนี้คือชั้น 3นะคะ จากบันไดลงมา ก็จะเป็นห้อง เป็นห้องใหญ่เลย อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำใหญ่ ห้องน้ำใหญ่ ห้องข้างหลัง ก็จะมีห้องน้ำอีก แล้วก็ชั้น 2 ลงชั้น 2ชั้น 2จะไม่มีห้องน้ำ จะเป็นห้อง อันนี้ชั้น 2โล่งๆนะคะ อันนี้คือชั้น 2แล้วก็บันไดลงชั้น 1นี้จะเป็นชั้น 1 ชั้น 1ด้านหลังก็จะเป็นห้อง ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง แต่ก่อนเป็นโรงพิมพ์ แต่ก่อนเป็นโรงพิมพ์ แล้วก็ด้านหน้า ก็จะมีห้องน้ำ ก็จะมีห้องน้ำ
ไม่นำพวก
แล้วก็ด้านหน้าออกไปก็เป็นประตู
นี่พูดถึงนะทำเป็นให้เขาเช่าสบายเลย
ฮะ ใช่ เขาขายแค่ 9 ล้านเองนะ
ดีกว่าเปิดร้าน ฮะ
เขาขาย9ล้านเองตรงนี้
สองห้อง
เออ
สองห้อง9 ล้าน
ใช่
ถูกจังอ่ะ
ใช่ อุ้ยตายละ แม่งหล่น
นี่ทำเป็นให้เขาเช่านี่โอ้หลุด